Content creator ส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องนี้ว่าตัวเองสามารถสร้างรายได้ช่วง peak ๆได้ไม่เกิน 2 ปี ก่อนที่รายได้จะเหลือเกือบศูนย์ ไม่ว่าจะเป็น Affiliate ขาย digital product รับสปอนเซอร์ ผมจะมาเล่าเส้นทางการผ่านเรื่องพวกนี้กับผองเพื่อนแบบ real ๆ ผมใช้เวลา 6 เดือนในการปั้นผู้ติดตามจาก 5,000 ไป 100,000 ทั้ง 2 แพลตฟอร์ม โดยเลือก niche การเงินจากสิ่งที่ถนัด จากนั้นรายได้ก็ตามมา ไม่ว่าจากสปอนเซอร์ speaker Affiliate และทำคลาสสอนวิธีทำคลิป ทุกอย่างมันดูสวยหรู แต่บอกเลยว่าต้องมานั่งปรับกลยุทธ์ทุกเดือน ทำแล้วก็หยุดไม่ได้ พออัลกอริทึมเปลี่ยน เพื่อนๆผมที่ขาย digital product หรือทำ affi นี่ยอดตกฮวบ หรือเจอคนหน้าใหม่ๆขึ้นมาเป็นกระแสด้านที่ตัวเองถนัดแทน จึงได้รู้ว่าสิ่งนี้มันคือเครื่องมือที่ใช้ได้ชั่วคราว แต่การที่ผมมี community The Wise House ที่แต่ละคนมาช่วยกันแชร์insight วงในด้านต่างๆ และความรู้ที่แต่ละคนถนัด มันทำให้ไปต่อได้ ไม่ว่าจะต่อยอดเรื่องอสังหา หรือว่าโมเดลรายได้อื่นๆ อย่างงานที่ปรึกษาการเงิน บางคนเป็นพนักงานประจำยังทำรายได้หลักแสนเพิ่มได้ที่พื้นที่นี้ จากการสร้าง branding อย่างยั่งยืน โดยใช้ framework ในกลุ่ม ยุคนี้โอกาสมาจากผู้คน ผมรู้ว่าตัวเองไม่ได้เก่ง แต่ถ้าอยู่ในพื้นที่ที่ทุกคนช่วยกันผลักดัน ยังไงมันก็ดีกว่าไปต่อเพียงลำพัง ซึ่งที่นี่เป็น community แบบ open ที่สร้างขึ้นตามหลักการของพ่อรวยหรือโรเบิร์ต คิโยซากิ ใครที่อยากหาพื้นที่เติบโตทักมาพูดคุยกันได้ครับ